คือฝั่งประเทศเมียนมานะครับที่ไม่ให้สามารถข้ามมาที่ฝั่งไทยได้นะครับหลักๆคือเกิดจากปัญหาระบบของฝั่งเมียนมานะครับขณะที่บรรยากาศช่วงเช้าที่ฝั่งไทยนะครับด้านหลังของผมนะครับก็จะเห็นชาวเมียนมาแล้วก็รถเดินทางกลับได้อยู่นะครับยังคงเปิดให้ข้ามอยู่ในช่วงเช้าวันนี้ครับ ก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศนะครับที่ทีมข่าวสำรวจอยู่นะครับบริเวณด่านพรมแดนแม่สอดบริเวณสะพานไทยเมียนมาแห่งที่1นะครับเช้าวันนี้ยังคงเปิดตามปกตินะครับมีชาวเมียนมาเดินทางขนสัมภาระกลับประเทศเมียนมาไปยังจังหวัดเมียวดีนะครับ ตรงขาเข้าจากเมียนมานะครับบริเวณที่ฝั่งไทยยังคงเห็นคนอยู่แล้วก็มีรถข้ามนะครับไทย PBS สอบถามไปยังตม.แม่สอดระบุว่าตอนนี้ทางฝั่งเมียนมานะครับยังไม่สามารถที่จะเปิดให้ข้ามมาได้นะครับเพราะว่ามีปัญหาระบบขัดข้องจึงไม่สามารถที่จะข้ามได้นี่เป็นเข้าสู่วันที่2นะครับ การสู้รบในเมียนมาแล้วก็ปัญหาการข้ามแดนในตอนนี้นะครับส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการค้าขายบริเวณชายแดนเช่นร้านที่ค้าขายบริเวณนี้รวมถึงตลาดลิงเมยนะครับซึ่งเป็นตลาดสำคัญซึ่งปกตินะครับจะมีชาวไทยและเมียนมาแล้วก็นักท่องเที่ยวเดินทางมาบริเวณนี้เป็นจำนวนมากครับ
ก็กระทบนะ ลูกค้าที่เขาข้ามมาไม่ได้เราก็ไม่ได้ขายของให้เขาเนาะ แต่จะมีลูกค้าที่ตกค้างที่ข้ามไปไม่ได้ก็จะมากินมั่งอะไรเล็กน้อยค่ะอาหาร
หายไปเยอะไม่ยอดขายอะไร
ครึ่งหนึ่งค่ะ
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอครับ
ค่ะ
เพราะนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่ทราบว่าตรงนี้ จะมีเหตุอะไรมั่ง พอลงข่าวไปปุ๊บเนี่ยเขาก็กลัวใช่ไหมคะเขาก็ไม่กล้ามาแต่ถ้าเราอะนะถ้าถามเราจริงอะ แม่ค้าตลาดริมเมยทุกคนเนี่ยเขาก็รู้ว่าเป็นยังไงถามว่ากลัวไหมก็กลัวแต่ว่าเราก็สามารถประเมินสถานการณ์ได้ว่า มากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณแค่ไหนเราไม่สมควรจะเปิดร้านหรืออยู่ นะคะ
ส่วนสถานการณ์สู้รบในเมียนมานะครับก็เมื่อคืนนี้นะครับมีผลกระทบเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็มีการพยายามที่จะข้ามพรมแดนมาเมื่อวานนี้ 3,000 กว่าคนนะครับบางส่วนก็มีความประสงค์ที่จะขอเดินทางกลับไปถึง 1,000 คนนะครับทำให้ตอนนี้จุดพักที่มีอยู่เหลืออยู่เพียง 3 จุดหลักๆนะครับจุดแรกคือบริเวณท่าทรายรุจิราครับ763 คนแล้วก็จุดที่ 2 คือท่าข้ามสินค้า 35 จำนวน 791 คนและจุดที่3นะครับที่อำเภออุ้มผางนะครับที่บ้านหนองหลวงอีก 77 คนทำให้ตอนนี้นะครับผู้อพยพที่หนีภัยความไม่สงบนะครับเหลือเพียงแค่ 1,631 คนจาก 3,000 คนเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนสถานการณ์สู้รบนะครับเมื่อคืนนี้นะครับยังมีการยิงปะทะกันบริเวณใกล้สะพานมิตรภาพแห่งที่2นะครับคุณนริศราคิริมานก็ได้ตระเวนติดตามสถานการณ์ตลอดทั้งคืนนะครับเมื่อคืนก็ยังมีการทิ้งระเบิดเกิดขึ้นในฝั่งเมียวดีในราวตี 1 ตี 2นะครับ สำหรับผู้ที่บาดเจ็บนะครับข้อมูลจากโรงพยาบาลแม่สอดนะครับก็บอกว่าเมื่อวานนี้นะครับมีผู้เข้ารับการรักษา 16 คนจากเดิมเมื่อวานนี้นะครับ32 คน ซึ่งตอนนี้ก็กลับบ้านไปได้แล้ว 10 คนนะครับ ส่วนด้านหลังของผมนะครับยังคงมีชาวเมียนมานะครับเดินทางขนของเดินทางกลับไปยังฝั่งเมียนมาอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่เดินทางกลับมาฝั่งไทยนะครับตรงจุดนี้ทางตม.ไทยเนี่ยนะครับยังไม่สามารถเดินทางข้ามมาได้ผมได้คุยกับทางตม.ของฝั่งไทยนะครับก็บอกว่าช่วงบ่ายนี้จะฝั่งเมียนมาจะแจ้งอีกครั้งนะครับว่าทั้งสองฝั่งนี้จะไปมาหาสู่แล้วก็เดินทางกลับได้ปกติและสามารถแก้ระบบในเรื่องของการเดินทางได้หรือไม่ครับคุณพรวดีคุณจิรชาตาครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณโกวิทค่ะ